ข้อหกนะคะ ข้อหกบอกว่าแรงระหว่างอนุภาคของสารคู่ใดที่แตกต่างจากข้ออื่น ข้อหนึ่งนะคะเป็นไฮโดรคลอริกกับคาร์บอนไดออกไซด์ ข้อสองเป็นคลอรีนกับ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ ข้อสามเป็นอาร์กอนกับไนโตรเจนไดออกไซด์ ข้อสี่เป็นออกซิเจนกับซัลเฟอร์ไดออกไซด์อ่ะ คราวนี้เขาพูดถึงแรงระหว่างอนุภาค แรงระหว่างอนุภาคเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามชนิดนะคะ ชนิดแรกเนี่ยเราเรียกว่าแรงลอนดอน ชนิดที่สองคือ แรงไดโพล ชนิดที่สาม เราเรียกว่าไฮโดรเจนบอนด์ แรงลอนดอนเนี่ยจะใช้กับโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว แรงไดโพลจะใช้กับโมเลกุลมีขั้ว ส่วนไฮโดรเจนบอนด์นะคะจะใช้กับโมเลกุลที่มี ไฮโดรเจนกับ F O N ก็คือฟลูออรีนออกซิเจนแล้วก็ไนโตรเจน เพราะฉะนั้นในข้อนี้เขาถามว่าแรงอนุภาคของสารคู่ใดที่แตกต่างจากข้ออื่น ไฮโดรคลอริกเนี่ยเป็นโมเลกุลมีขั้วแต่ว่า H ไม่ได้ติดกับ F O N เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นไดโพล คาร์บอนไดออกไซด์มันจะเป็นคาร์บอนกับออกซิเจนออกซิเจนอย่างนี้ ก็ไม่มีขั้วนะคะอันนี้เป็นลอนดอน คลอรีนเป็น ลอนดอนเนื่องจากมันเป็นคลอรีนจับกับคลอรีนอย่างนี้เนาะ ก็ไม่มีขั้วเนาะ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะจะเป็นซัลเฟอร์ ออกซิเจนแล้วก็ อันนี้ก็อย่างนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดโครงสร้าง resonance ทำให้มันเป็นลอนดอนเพราะมันไม่มีขั้ว ข้อสามอาร์กอน อาร์กอนเป็นลอนดอนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ของมันตัวเดียวเดียวๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีอาร์กอนตัวอื่นก็ ไม่ได้จับคู่อะไรกับใคร ไนโตรเจน ไดออกไซด์ ขั้วจะไปทาง O เนาะขั้วก็พุ่งลงข้างล่างอันนี้มีขั้ว มีขั้วเป็น ไดโพล ออกซิเจนเป็น ลอนดอนนะคะ ก็คือเป็น O จับกับ O เนาะ ไม่มีขั้วโมเลกุลไม่มีขั้ว เอส โอ สอง มีขั้วนะคะเป็นไดโพล เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าทุกข้อจะเป็นไดโพลลอนดอน ไดโพลลอนดอน ไดโพลลอนดอนหมดเลย ยกเว้นข้อที่สองที่เป็นลอนดอนกับลอนดอนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสองก็เลยเป็นคำตอบของข้อนี้อ่ะ ดังนั้นในการที่จะทำโจทย์ข้อนี้นะคะ ก่อนอื่นน้องๆก็ต้องรู้ก่อนว่าแรงระหว่างอนุภาคเนี่ยมีทั้งหมดสามแบบด้วยกัน คือ แรงลอนดอน แรงไดโพล แล้วก็ไฮโดรเจนบอนด์ ซึ่งแรงลอนดอนเนี่ยจะเกิดขึ้นในพวกโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว นะคะ ส่วนแรงไดโพลคือโมเลกุลที่มีขั้ว และไฮโดรเจนบอนด์จะเกิดกับพวกไฮโดรเจนที่อยู่ติดกับฟลูออรีน ออกซิเจน แล้วก็ไนโตรเจนนะคะ เพราะฉะนั้น เอช ซี แอล เป็น H ติดกับ ซี แอล อย่างนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับไฮโดรเจนเนาะ ไม่ได้ไม่ใช่ไฮโดรเจนบอนด์แต่เป็นไดโพล เพราะว่า คลอรีนเนี่ยจะมี ค่า อี เอ็น สูงกว่า ก็จะดึงหมอกอิเล็กตรอนมาทางตัวมัน ทำให้เป็นโมเลกุลที่มีขั้ว นะคะ เราเลยใช้แรงไดโพล ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์ก็เป็นคาร์บอนและมีออกซิเจนสองฝั่งเนาะ ก็ อี เอ็น ออกซิเจน อี เอ็น สูง ก็ดึงไปทางออกซิเจนนี้ที่ออกซิเจนนี้ทีก็หักล้างกันพอดี อันนี้ก็เลยกลายเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วนะคะ เลยเป็นแรงลอนดอน ส่วนคลอรีนเป็นแรงลอนดอน เพราะคลอรีนก็ต่างคนต่างดึงเท่าๆกัน ก็เป็นโมเลกุลไม่มีขั้ว ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ สามารถเกิด resonance ได้จากสามทิศทาง นะ แล้วก็เป็น สามเหลี่ยมแบนราบนะคะ เป็นโมเลกุลไม่มีขั้วเนาะ ก็เลยเป็นแรงลอนดอน ข้อสามอาร์กอนเป็นแรงลอนดอนนะคะ เพราะมันเป็นตัวเดี่ยวๆไม่ได้ทำปฏิกิริยาอะไรกับใครเป็นแก๊สเฉื่อย ไนโตรเจนไดออกไซด์เป็นแรงไดโพลจากที่เห็นในภาพนะ จะมีออกซิเจนฝั่งนี้ออกซิเจนฝั่งนี้ แล้วตรงนี้มีคู่เดี่ยวเหลืออันนึง เสร็จแล้วออกซิเจนสองตัวก็จะมี อี เอ็น สูงก็ดึงดึงต่างคนต่างดึงก็จะมีไดโพลรวมทิศลงนะคะ ก็คือเป็นแรงไดโพลนั่นเอง ข้อสี่ออกซิเจนเป็นลอนดอน เพราะว่ามัน O กับ O อี เอ็น เท่ากันก็ดึงเท่าๆกัน ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็แบบเดียวกับไนโตรเจนไดออกไซด์เลยที่มีขั้วไปทางออกซิเจนนะคะ ก็ใช้แรงไดโพลนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับข้อที่หกนะคะ ข้อที่ แตกต่างจากข้ออื่นก็คือข้อสอง เพราะว่าเป็นลอนดอนกับลอนดอน ข้ออื่นจะเป็นลอนดอนกับไดโพลหมดเลยเนาะ โอเคนะคะ ข้อหกตอบข้อสองค่ะ